สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามผลการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายกันนะคะ เมื่อคืนวันศุกร์ที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลปรากฏว่าสเปนสามารถเอาชนะเยอรมันในช่วงต่อเวลาพิเศษไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ค่ะ ครึ่งหลังในนาทีที่ ห้าสิบสอง ลามินยามานได้เลี้ยงจี้ขึ้นมาทางฝั่งขวาก่อนที่จะจ่ายบอลตัดเข้าในกรอบเขตโทษ แล้วก็เป็นแดนนี่โอโมค่ะ วิ่งเข้ามายิงเล่นทางเข้าไปให้สเปนนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ แต่แล้วนาทีที่ แปดสิบเก้า เยอรมันก็ตามตีเสมอได้สำเร็จนะคะ เป็น หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง หลังพวกเขาได้โยนบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็เป็นคิมมิชค่ะ มุงชงมาให้ฟลอเรียนเวิร์ดได้ยิงจ่อๆเข้าไป จบ เก้าสิบ นาทีเสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ทำให้ต้องมีการต่อเวลาพิเศษออกไปนะคะ ส่วนประตูที่เกิดขึ้นในช่วงของการต่อเวลาพิเศษเกิดในนาทีที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะคะ จากจังหวะที่แดนนี่โอโมโยนบอลทางกราบซ้ายเข้าเขตโทษให้มิเกลเมริโนเทคตัวหม่งตุงตะข่าย ช่วยให้กระทิงดุขึ้นนำ สอง ประตูต่อหนึ่งค่ะ จากนั้นไม่มีประตูเกิดขึ้นเพิ่มเติมนะคะ ทำให้จบเกม หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีในช่วงของการต่อเวลาพิเศษ สเปนชนะไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ตีตั๋วเข้ารอบรองชนะเลิศยูโร สองพันยี่สิบสี่ เป็นทีมแรก ส่วนเจ้าภาพเยอรมันตกรอบเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ส่วนอีกคู่ในช่วงดึกค่ะ เป็นการลงสนามของโปรตุเกสกับทางด้านของฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งหมดเวลาการแข่งขัน เก้าสิบ นาทีทั้งสองทีมก็ยังคงทำอะไรกันไม่ได้เสมอกัน ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษออกไป แต่สุดท้ายก็ยังคงไม่มีประตูเกิดขึ้น ต้องตัดสินด้วยการดวลจุดโทษชี้ขาดค่ะ ปรากฏว่าเป็นทัพตราไก่ฝรั่งเศสที่สังหารได้แม่นยำกว่านะคะ ยิงเข้าประตูไปครบทั้ง ห้า คน ขณะที่ชูอัลเฟลิกซ์ของทีมฝอยทองยิงไปชนเสา ทำให้จบเกมการแข่งขันค่ะฝรั่งเศสเอาชนะโปรตุเกสในการดวลจุดโทษไปได้ ห้า ประตูต่อ สาม ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไป เมื่อคืนวันเสาร์ที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ปรากฏว่าอังกฤษกับสวิตเซอร์แลนด์เสมอกันในเวลา เก้าสิบ นาที หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ต้องต่อเวลาพิเศษออกไป แล้วก็ยังคงเสมอกันค่ะ ทำให้ต้องดวลจุดโทษกันนะคะ และเป็นทางฝั่งอังกฤษค่ะ ที่ยิงแม่นยำกว่าเอาชนะไปได้ในการดวลจุดโทษ ห้า ประตูต่อ สาม นะคะ โดยในเกม เก้าสิบ นาทีนั้นประตูเกิดขึ้น ในนาทีที่ เจ็ดสิบห้า ค่ะ ที่สวิตเซอร์แลนด์ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากบริวเอมโบโล ส่วนนาทีที่ แปดสิบ ทัพสิงโตคำรามมาได้ประตูตามตีเสมอ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง นะคะ จากการยิงของบูกาโยซากา จบ เก้าสิบ นาทีไม่มีประตูเพิ่มค่ะทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษออกไปและ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีในช่วงต่อเวลาพิเศษก็ยังไม่มีฝั่งไหนทำประตูได้นะคะทำให้ต้องมาดวลจุดโทษตัดสิน และเป็นทางด้านของอังกฤษที่ยิงได้แม่นยำกว่าเอาชนะไป ห้า ประตูต่อ สาม ค่ะ โดยอังกฤษนะคะเป็นทางด้านของโคพาเมอร์ จูดเบลลิงแฮม บูกาโยซากา ไอแวนโทนี่ และเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ยิงเข้าไป ส่วนทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ คนแรกมานูเอล อาคันจีนั้นยิงไม่เข้านะคะ ส่วนอีก สาม คนค่ะ ทั้งฟาเบียนแชร์ เซอร์ดานซากิรี และเซกี้ เอมโดนีนั้นยิงเข้าทั้ง สาม คนค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เป็นทางด้านของอังกฤษที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปแล้วค่ะ ขณะที่ผลการแข่งขันอีกหนึ่งคู่นะคะ เนเธอร์แลนด์เฉือนชนะตุรกีไป สอง ประตูต่อหนึ่งค่ะ โดยประตูแรกนั้นเกิดขึ้นในนาทีที่ สามสิบห้า นะคะ จากทางด้านของซาเมตอาไคดิน ที่ยิงให้ตุรกีขึ้นนำไปก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ จากนั้นค่ะในนาทีที่ เจ็ดสิบ เนเธอร์แลนด์ตามตีเสมอได้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะคะ จากการขึ้นโขกเต็มๆของสเตฟานเดอฟรายนาทีที่ เจ็ดสิบหก นะคะ ทัพอัศวินสีส้มพลิกสถานการณ์แซงนำ สอง ประตูต่อหนึ่งค่ะ จากการที่แมตต์เมาเดอร์กองหลังตุรกีพยายามสกัดบอลแต่ว่ามีโคดี้กักโปเข้ามาเบียดทำลายจังหวะ ทำให้เมาเดอร์นั้นสกัดบอลพลาดเข้าประตูตัวเองไปอย่างโชคร้ายนะคะ ช่วงท้ายเกมตุรกีโหมบุกอย่างหนักและมีโอกาสลุ้นประตูตีเสมอแต่ว่าสุดท้ายนั้นจังหวะยังไม่เฉียบคมพอค่ะครบ เก้าสิบ นาที เนเธอร์แลนด์เฉือนชนะตุรกี สอง ประตูต่อหนึ่ง ตบเท้าผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไป และในรอบ สี่ ทีมสุดท้ายของศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ หรือว่ารอบรองชนะเลิศนะคะ สเปนจะเข้าไปพบกับฝรั่งเศสค่ะ ทางด้านของเนเธอร์แลนด์นั้นจะเข้าไปพบกับอังกฤษนะคะ โดยรอบรองชนะเลิศจะแข่งขันกันในวันที่ เก้า และ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ขณะที่ตำแหน่งดาวซัลโวณเวลานี้นะคะสำหรับฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ จอร์จี้ มิคาตาเซ่จากจอร์เจีย จามานูเซียล่าจากเยอรมัน โคดี้กักโปจากเนเธอร์แลนด์ และอีวานทรานส์จากสโลวาเกียยิงกันไปคนละ สาม ประตูค่ะ ขณะที่บริลเอมโบโลจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะยิงไป สอง ประตู ทางนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันอันดับดาวซัลโวของศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ